สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์อีกช่วงหนึ่งครับผลของการไปเยือนพม่าของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน แห่งกัมพูชาพบกับมินอ่องหลายออกแถลงการร่วม พูดถึงการที่จะหาทางสู่สันติภาพ พูดถึงหยุดยิงที่จะขยายเวลาไปจนถึงสิ้นปี พูดถึงการจะให้ทูตพิเศษของอาเซียน ซึ่งก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาไปเยือนเมียนมาเพื่อจะพบปะกับฝ่ายต่างๆหาทางกลับสู่สันติภาพและความปรองดองแห่งชาติ แต่ขณะเดียวกัน การปะทะการถล่มทางอากาศ ของกองทัพเมียนมาต่อชนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะล่าสุดนี่ก็ยังถล่มเดือด ชาวคาเรนีซึ่งอยู่ตรงข้ามของ ชายแดนฝั่งแม่ฮ่องสอนของเราอย่างดุเดือดและก็รุนแรง เห็นไหมครับว่าภาพสองภาพนี้ย้อนแย้งกันขนาดไหน ขณะที่มินอองหลายกับฮุนเซนออกแถลงการร่วม ภาษาไพเราะเพราะพริ้งว่าเราจะจับมือกันเราจะทำตามฉันทามติห้าข้อของอาเซียน แต่ขณะเดียวกันก็ถล่มทางอากาศทางบก ทำให้คนเมียนมาโดยเฉพาะชาติพันธุ์ต่างๆ ทั้งฝั่งที่ตรงกันข้ามกับแม่สอดตากของเรากับฝั่งตรงข้ามกับแม่ฮ่องสอนเนี่ย ต้องหลบลี้หนีภัยกันจ้าละวัน หนีตายกัน เป็นพันพันหมื่นหมื่นคน แต่แถลงการที่เนปิดอเมืองหลวงเมียนมาระหว่างฮุนเซนและมินอองหลายนั้นพูดถึงสันติภาพพูดถึงการหยุดยิงอย่างชนิดที่เราไม่เชื่อเลยครับว่าแล้วท่านผู้นำทั้งสองไม่ตระหนักหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและเมียนมา รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาคุณปรักสุคน ซึ่งก็ไปร่วมการไปเยือนครั้งนี้ด้วยและเป็นคนจะมีบทบาทสำคัญเพราะว่าจะเป็น ทูตพิเศษอาเซียนหรือทูตพิเศษประธานอาเซียนก็คือก็คือนายกฮุนเซนของกัมพูชาเนี่ย ต่อกิจกรรม กิจการเมียนมา โดยที่คุณปรักสุคนแถลงข่าวหลังจากกลับจากเมียนมาพร้อมกันกับนายกฮุนเซนว่าการพบปะของทั้งสองท่านนั้น ดีมาก มีความคืบหน้าทางบวก เป็นความคืบหน้ามีความก้าวหน้าทางบวก ในการที่จะนำไปสู่ กระบวนการสันติภาพที่ตกลงและเป็นฉันทามติ ของอาเซียน คุณปรัก สุคน ยอมรับว่า ฮุนเซนไม่ได้ขอพบกับองซานซูจี ไม่ได้ขอพบกับฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหาร แต่ในแถลงการร่วมของฮุนเซนกับมินอ่องหลายนั้น พูดถึง จะให้ตัวแทนของเมียนของกัมพูชานั้นพบกับทุกฝ่าย ที่เกี่ยวข้องหรือ ผู้ที่มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสีย ฉะนั้นเป็นเรื่องแปลก ถ้าหากฮุนเซนต้องการที่จะทำตามฉันทามติของอาเซียนจริง จะต้องมีการพูดถึงว่าทำอย่างไรถึงจะ ยื่นมือไปถึงฝ่ายตรงกันข้ามกับกองทัพด้วยโดยเฉพาะองซานซูจี จะว่าไปแล้ว ข้อพิพาทวิกฤตในเมียนมานั้นมีตัวละครหลักอยู่สองคนเท่านั้นแหละ ก็คือองซานซูจีกับพลเอก อาวุโสมินอ่องหลาย ชัดๆง่ายๆ แต่ว่า ฮุนเซนซึ่งก็คงจะเป็นนักการทูตเก่าพอครับว่าคราวนี้มาเมียนมาต้องได้คะแนนได้เครดิตไม่กลับไปมือเปล่า ก็คือมีแถลงการร่วม ที่ทำให้เห็นว่าบทบาทของฮุนเซนนั้นโดดเด่นในอาเซียนมาก ทำให้เห็นว่าเขาเป็นผู้นำของโลกเพียงคนเดียวคนแรกและคนเดียว ที่ไปเยือนเมียนมาหลังจากก่อรัฐประหารโดยมินอ่องหลายเมื่อหนึ่ง กุมภาพันธ์ ปีที่แล้ว เป็นคนเดียวเลยครับ แล้วแกก็บอกว่าแกไม่แคร์ถ้าแกจะกล่าวหาแกว่าแกมาอุ้ม มินอ่องหลาย คุณปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศมีตำแหน่งรองนายกกัมพูชาด้วยนะครับคุณปรักสุคน ก็บอกกับนักข่าวเมื่อวานนี้บอกว่า วิธีการของกัมพูชาเรื่องเมียนมานั้น เราจะเลือกวิธีการที่แตกต่างไปจากคนอื่น ใช้คำว่า a different approach คือใช้วิธีการที่แตกต่างไปจาก พูดง่ายๆคือของอาเซียนเดิม ซึ่งเดิมทีนี่ก็จะมีแกนหลัก ที่ต้องการที่จะลงโทษมินอ่องหลายที่ กลายเป็นเด็กเกเรไม่ทำตามฉันทามติห้าข้อ ก็คืออินโดนีเซียมาเลเซีย สิงคโปร์และบรูไนซึ่งเป็นประธานปีที่ผ่านมา กลุ่มประเทศอาเซียนเหล่านี้นั้นต้องการที่จะ ชัดเจนกับมินอ่องหลายว่าถ้าคุณไม่ทำตามฉันทามติข้อใดข้อหนึ่งเลยไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเนี่ย เราก็ไม่สามารถ จะให้ความชอบธรรมกับคุณได้ แต่ ฮุนเซนมาอีก รูปแบบหนึ่ง ถ้าใช้ภาษาของรัฐมนตรีต่างประเทศของฮุนเซน ก็คือเราจะไม่เอาหัวไปชนกำแพง พูดง่ายๆคือวิธีการของฮุนเซนนั้น จะไม่ กร้าวและเข้มเหมือนกับ อินโดนีเซียมาเลเซีย จะไม่เอาหัวชนกำแพง โดยที่ความหมายก็คือว่าถ้าทำแบบเดิมก็คือไปชนกำแพงไม่สำเร็จ แล้วก็จะยิ่งเจอกับแรงต่อต้านจากฝ่ายกองทัพของเมียนมา แต่แน่นอนครับ นี่ก็แปลว่าในปางปฏิบัตินั้นฮุนเซนกำลังมอบความชอบธรรมทางการเมืองให้กับการรัฐประหารที่นำโดยมินอ่องหลายเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ความชอบธรรมนี้เรื่องสำคัญมาก และเป็นสิ่งที่มินอ่องหลายต้องการอย่างยิ่ง ประโยคหนึ่งที่มินอ่องหลายบอกกับฮุนเซนโดยการอ้างของคุณปรักสุคนว่า ขอบคุณท่านนายกฮุนเซนที่ยืนอยู่เคียงข้างเมียนมา ใช้คำว่ายืนข้างเมียนมาไม่ได้บอกว่ายืนข้างกองทัพเมียนมานะครับ ดังนั้นนี่คือถ้อยทีถ้อยใช้คำว่า win-win ในแถลงการร่วมนั้นก็ใช้คำว่า win-win คือชนะทั้งคู่ ชนะ win-win อาจจะสำหรับฮุนเซนและมินอ่องหลายถือว่า win-win เพราะทั้งสองคนได้ประโยชน์จากการไปเยือนครั้งนี้ฮุนเซนได้ประโยชน์จากการที่สามารถมีบทบาทโดดเด่นในฐานะเป็นประธานอาเซียนปีนี้ ที่จะบอกให้ชาวโลกรู้เลยว่าเห็นไหมข้าพเจ้าสามารถไปพูดคุยกับมินอ่องหลายได้ ข้าพเจ้าจะเป็นคนผลักดันให้เกิดสันติภาพ ข้าพเจ้าเท่านั้นที่จะเข้าใจความสลับซับซ้อนของปัญหาของเมียนมา และข้าพเจ้าก็จะใช้วิธีการการทูตแบบที่สามารถจะนำไปสู่การหาทางออกได้ นี่คือ win สำหรับฮุนเซน win สำหรับมินอ่องหลายก็คือโอ้นี่คือความชอบธรรมแล้ว นี่คือประธานอาเซียนนะ นี่คือคนที่สามารถจะพูดแทนอาเซียนได้และมาพบและมาออกแถลงการร่วม และมาให้การยอมรับบทบาทในฐานะผู้บริหารประเทศ นี่เลยครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ win-win แต่สำหรับประชาชนชาวเมียนมา มันไม่ใช่ win มันไม่ใช่ win แน่นอนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันคือ lose lose คือมีแต่แพ้และแพ้ แพ้ก็คือว่าวิธีการปราบปรามประชาชนของมินอ่องหลายนั้นไม่เป็นที่รังเกียจของฮุนเซนเลยแม้แต่น้อย แพ้เป็นเพราะว่าก็แปลว่าการปกครองด้วยอำนาจทหารในเมียนมานั้นจะยังยืดเยื้อต่อไปโดยไม่มีแสงสว่างที่ปลายทาง เพราะฮุนเซนไม่ได้พูดถึงฝ่ายตรงกันข้ามเลย ฮุนเซนไม่ได้พูดถึงเสียงต่อต้าน ฮุนเซนไม่ได้รับรู้ว่าระหว่างที่เข้าไปเยือนเมียนมา ไปที่เนปิดอร์นั้นหลายๆเมืองในเมียนมามีการประท้วงเผาหุ่นต่อต้านบอกว่านี่คือการให้ท้ายให้ความชอบธรรมกับเผด็จการทหาร ฮุนเซนไม่ฟังเสียงอื่นๆใดเลยนอกจากเสียงของมินอ่องหล่าย ฮุนเซนไม่ฟังแม้กระทั่งเสียงของอาเซียนอื่นๆว่าระวังนะอย่าไปตกหลุมของมินอ่องหล่าย อย่าไปทำอะไรที่ถึงกับเป็นการมอบความชอบธรรมเพราะสิ่งเหล่านี้อาเซียนได้ตั้งเป็นจุดยืนไว้แล้วว่า มินอ่องหล่ายจะต้องทำ ใน อย่างน้อยที่สุด เริ่มต้น ดำเนินการตามฉันทามติห้าข้อที่ตัวมินอ่องหล่ายเองไปร่วมประชุมกับผู้นำอาเซียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่จาการ์ตา แต่ฮุนเซน ในภาษาที่ใช้ในแถลงการร่วมนั้น ก็พูดคลุมคลุมกว้างๆ คล้ายๆกับว่าเขียนให้มินอ่องหล่ายยอมรับว่าจะทำตามฉันทามติอาเซียนเพราะว่าระบุไว้ในนั้น ว่าสิ่งที่ทั้งสองพูดจาในแถลงการร่วมนั้นคือการดำเนินการตามรอย และแนวทางของอาเซียนแต่อ่านให้ดีครับ ระหว่างบรรทัดนั้นก็คือ ต้องสอดคล้องกับ ห้าข้อโรดแมปของ รัฐบาลทหารเมียนมาด้วย ห้าข้อของอาเซียนต้องสอดคล้องกับห้าข้อของรัฐบาลมินอ่องหล่ายด้วยอ้าว ตกลงมินอ่องหล่ายเป็นคนกำหนดใช่ไหม ว่าฉันจะทำหรือไม่ทำทำข้อไหนทำเมื่อไหร่ ตามอาเซียนเนี่ยต้องอยู่ที่เงื่อนไขของฉัน สองเปิดทางให้กับ ทูตพิเศษ อาเซียน ว่าด้วยกิจการเมียนมา รักสุคนเข้าไปในเมียนมาพบปะกับ ใช้คำว่า all parties concerned ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่กระบวนการสันติภาพและการเจรจา แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เข้าไปอย่างไรไม่รู้ มีกรอบการทำงานอย่างไรไม่รู้ ไม่บอก เพราะในนั้นเขียนอีกคำหนึ่ง เงื่อนไขที่สำคัญบอกว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ ของ เมียนมา ในขณะนั้นๆ อ้าว ที่ผ่านมาปัญหาใหญ่อยู่ตรงนี้ ว่า ตอนที่บรูไนเป็นประธานอาเซียนปีที่ผ่านมานี้ และทูตพิเศษอาเซียน ว่าด้วยกิจการเมียนมาคือรัฐมนตรีต่างประเทศของบรูไน คุณเอราวันยูซอฟ จะขอเข้าไปในเมียนมา ก็ไม่ได้ เพราะว่าทางฝ่ายทูตพิเศษก็ใช้คำเดียวกัน ขอพบกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเมียนมา ไม่ได้ต่างอะไรกับคำพูดที่อยู่ในแถลงการร่วมระหว่างฮุนเซนกับมินอ่องหลายเลย แต่ตอนนั้นเข้าไม่ได้ ขอกี่ครั้งกี่ครั้งก็เข้าไม่ได้ อ้างว่าสถานการณ์ยังไม่พร้อมในเมียนมา แต่พอเปลี่ยนมาเป็นฮุนเซนประธานอาเซียน ผ่านมาแค่ชั่วข้ามเดือนข้ามสัปดาห์ อ่า ตอนนี้บอกว่ามาได้ แต่ก็ยังไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับ นั่นก็คือไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ไม่รู้จะมีกรอบการทำงานอย่างไร และเมื่อถ้าฮุนเซนไม่ตอนที่ออกข่าวเนี่ยไม่ได้พูดถึงตัวละครสำคัญอย่างองซานซูจีเลยเนี่ย มันก็แปลว่าโอกาสที่เราจะเห็นความสมานฉันท์จากกลุ่มคนที่สนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง กับกลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐประหารนั้น เป็นกลุ่มที่ต้องการมีสิทธิ์และก็มีเสียง มีกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ในแถลงการร่วมบอกว่าจะเปิดโอกาสให้มีการพูดจากันเรื่องขยายการหยุดยิงต่อไปจนถึงสิ้นปี แล้วก็บอกว่าให้ตัวแทนจากกัมพูชาเนี่ยท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเข้ามาร่วมฟังสนทนาด้วย แต่ก็ไม่บอกเมื่อไหร่ ไม่บอกอย่างไร ไม่บอกว่าใครจะเป็นเจ้าภาพ ให้อำนาจแค่ไหน ไม่รู้ เพราะเจตนาจริงๆ ไม่ได้ต้องการให้เกิด แต่ต้องการจะมีเอกสารฉบับหนึ่งที่แถลงโดยท่านนายกฮุนเซนและประธาน เอส เอ ซี มินอองไลน์เนี่ยว่าอ่านี่ไง มีแถลงการร่วมแสดงเจตนารมณ์ที่สอดคล้องกับอาเซียนแล้วไง แต่มันจะไม่เกิดหรอกครับ เพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธเองก็ยังมีความระแวงว่าแถลงการนี้มันจริงจังแค่ไหน องซานซูจีก็ยังถูกจับขึ้นศาลอยู่ มีข้อหาไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด กระทง ถูกตัดสินไปแล้ว หนึ่ง สอง กระทง จำคุก สี่ ปี ลดเหลือ สอง ปี ยังต้องรออีกอย่างน้อย สิบ คดี มินอองไลก็อ้างมาตลอดตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วว่า ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศบรูไนนี่ยังมาไม่ได้ ไปพบกับองซานซูจีและอดีตประธานาธิบดีวินมินของรัฐบาลก่อนไม่ได้ เพราะทั้งสองท่านเป็นผู้ต้องหา ตอนนี้เนี่ยถูกศาลตัดสินไปแล้วด้วย ไปพบไม่ได้ตามกฎหมายของเมียนมา ถ้าอย่างนั้น รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาที่กำลังบอกจะเข้าไปพบกับทุกฝ่ายเนี่ย ก็จะอยู่ภายใต้กรอบนี้เหมือนกัน บอกว่าท่าน ไปพบองซานซูจีไม่ได้นะเพราะตอนนี้ เธอเป็น ผู้ต้องหาไม่ใช่จำเลยเฉยๆนะเป็น นักโทษเลยนะเพราะว่าศาลตัดสินไป ว่าจำคุก นี่ก็จะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ หลายๆฝ่ายมองเห็นว่า แถลงการร่วมที่ออกมาเมื่อวัน คืนวันศุกร์และวันเสาร์คือเมื่อวานนี้ ไม่มีความหมายอะไร ทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าคุณพระสุคน พยายามจะบอกว่า มี ประเด็น ที่ไปทางบวก มีความคืบหน้าพอสมควร คุณพระสุคน เปิดเผยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจบอกว่าฮุนเซนนายกกัมพูชาได้ยกประเด็น กรณี อดีตที่ปรึกษาเศรษฐกิจขององซานซูจีที่เป็นชาวออสเตรเลียที่ชื่อชอน เทอร์เนล ซึ่งขณะนี้ ถูก ฟ้องและก็กำลังขึ้นศาลในเมียนมา นักเศรษฐศาสตร์ออสเตรเลียคนนี้ชอนเทอร์เนลเนี่ย ถูกกล่าวหาว่า ละเมิด กฎหมายว่าด้วยความลับ ของรัฐบาล ฮุนเซนถามมินอ่องหลายเรื่องนี้ ก็เพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลีย มาริสเพน ได้ขอให้ ฮุนเซนได้ถาม มินอ่องหลายเรื่องนี้เพราะว่านักเศรษฐศาสตร์ออสเตรเลียคนนี้นั้น ถูกจับ ก็แน่นอนครับคงจะเป็นเพราะว่าใกล้ชิด กับองซานซูจี แต่ถูกกล่าวหาว่า คล้ายๆกับไปขโมยความลับราชการของรัฐบาล คุณพระสุคนบอกนักข่าวว่าคุณนายกฮุนเซนได้ยกประเด็นนี้กับท่านมินอ่องหลายโดยตรง และคำตอบจากท่านก็คือ ขณะนี้คดีนี้อยู่ในกระบวนการศาล เมื่อเสร็จกระบวนการนี้แล้ว มินอ่องหลายจะพิจารณาเรื่องนี้ ความหมายก็คือ มินอ่องหลายในฐานะเป็นผู้นำสูงสุดมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดภายใต้ กฎกติกาของรัฐธรรมนูญที่มินอ่องหลายอ้างเนี่ย ก็คือ สามารถที่จะพิจารณาลดโทษอย่างกรณีขององซานซูจีได้ ขององซานซูจีศาลตัดสินสี่ปีแต่จำคุก มินอ่องหลาย ลดเหลือสอง กรณีนักเศรษฐศาสตร์ ออสเตรเลียคนนี้ มินอ่องหลายก็ตอบคล้ายๆกันบอกเรื่องนี้ตอนนี้อยู่กระบวนการศาลถ้าศาลตัดสินจบเมื่อไหร่ มินอ่องหลายก็จะพิจารณาอ่าเห็นไหมครับว่ามันเป็นระบบการปกครองที่อำนาจมารวมศูนย์อยู่ที่คนคนเดียวจริงๆ ขณะเดียวกันบริเวณชายแดนติดกับไทยนั้น การศึกสงครามยังเดินหน้าต่อไปอย่างน่ากังวลนะครับ จากรายงานล่าสุดของ สำนักข่าวชายขอบ Transborder News ที่อ้างถึง ข่าวท้องถิ่นบริเวณนั้น บอกว่า ชาวบ้านกะเหรี่ยงแดง กะเหรี่ยงแดงนับพันทะลักเข้ามาฝั่งไทย เพราะว่ากองทัพเมียนมาใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบโจมตีหนักกองกำลังคาเรนีใกล้ชายแดนแม่ฮ่องสอน ก็กลัวว่าฐานทหารไทยอาจจะโดนลูกหลงด้วยครับ เรื่องนี้เมื่อวานนี้เอง นักข่าว บอกว่ากองทัพพม่า ได้ยิงถล่มกองกำลังพรรคก้าวหน้าคาเรนีหรือ เค เอ็น พี พี อย่างหนักตามแนวชายแดนรัฐคาเรนีและชายแดนไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำให้ประชาชนชาวคาเรนีหรือกะเหรี่ยงแดงหลายร้อยคนหนีตายเข้ามาหลบภัยฝั่งไทย สื่อออนไลน์ของคาเรนี คือ คาเรน กันตราวดีไทมส์ กันตราวดีไทมส์บอกว่าการโจมตีทางอากาศ ที่เมืองลอยก่อ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของคาเรนี เบื้องต้นพบว่าเครื่องบินขับไล่ของทหารพม่าสองลำ โจมตีพื้นที่เมือง ลอยก่อเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีก็คือเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆชาวบ้านในพื้นที่ได้ถ่ายภาพเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบได้พร้อมให้ข้อมูลว่าเห็นการปะทะ ระหว่างกองกำลังประชาชน พี ดี เอฟ คือ People's Defense Force และทหารพม่าเกิดขึ้นอย่างหนักบริเวณพื้นที่ ที่ชื่อบริเวณนั้นชื่อไมโลง จริงๆแล้วเริ่มต้นตั้งแต่หกมกราแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อวานนี้ สำนักข่าว The กันตราวดี Times บอกว่าผู้ลี้ภัยที่หนีสงครามจากการโจมตีทางอากาศและการลาดตระเวนในเขตพื้นที่ควบคุมของ เค เอ็น พี พี มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ลี้ภัยคนหนึ่งบอกว่าหลังจากทำอาหารและกินข้าวได้สักพักหนึ่งก็มีเครื่องบินบินผ่านไปมา แล้วก็ยิงปืนในขณะในระยะที่ไม่ไกลจากเรานะทำให้ต้องวิ่งหนีกันต่อไป เป็นการหนีภัยสงครามครั้งที่สองหลังจากที่เมื่อวานก่อนหน้านี้หนึ่งวันเนี่ยกองทัพพม่าได้บินเข้ามาในพื้นที่ควบคุมของ เค เอ็น พี พี หลายครั้ง เลขาธิการของพรรคก้าวหน้าแห่งชาติกรณีชื่อคูแดเนียลบอกว่าขณะนี้ผู้ลี้ภัยกำลังหนีภัยสงครามอยู่ใกล้กับค่ายผู้ลี้ภัยที่ชายแดนระหว่างชายแดนไทยกับคาเรนีและบอกว่าผู้คนส่วนมากหนีไปแล้วกำลังวิตกกังวลพอเครื่องบินบินวนทิ้งระเบิดผู้ลี้ภัยพยายามอพยพออกจากหมู่บ้านดอโนกูเข้าไปในชายแดนไทยที่อยู่ไม่ไกลนักผู้ลี้ภัยกำลังจะไปถึงสองกลุ่มและมีอีกสองกลุ่มกำลังอพยพตามไปกลุ่มแรกมีประมาณสองร้อยคนอีกกลุ่มหนึ่งมีประมาณ หนึ่งพัน คนหนีเข้าไปหลบภัยในพื้นที่ชายแดนไทยผู้ลี้ภัยในพื้นที่ควบคุมของ เค เอ็น พี พี อาศัยอยู่ในค่ายลี้ภัยในรัฐคาเรนีตั้งแต่เริ่มการต่อสู้เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับเพจของ เอ อี ซี อาเซียนบอกว่าแหล่งข่าวผู้นำระดับสูงของกองกำลังทหารกะเหรี่ยงขยา เค เอ็น พี พี หรือกะเหรี่ยงแดงบอกว่าทหารขยาที่ฐานปฏิบัติชื่อกรายามูการยามูตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านแม่สวยกูแม่สวยอูของหมู่แปดตำบลผาบ่องอำเภอเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือการโจมตีทางอากาศจากทหารเมียนมามีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของทหารเมียนมารุ่น เอ็ม หนึ่งแปด ผลิตโดยประเทศรัสเซียสองลำลำเลียงทหารเมียนมาจำนวนสามสิบนายมาเสริมกำลังที่ฐานที่มั่นของทหารเมียนมาตั้งอยู่ตรงข้ามฐานยามูของกองกำลังกะเหรี่ยงขยาคาดว่าเตรียมพร้อมจะเปิดฉากการโจมตีฐานยามูของขยาในเร็วๆนี้นี่คือบรรยากาศการสู้รบที่ยังดุเดือดและก็รุนแรงต่อไปเพราะมันมีเครื่องบินต่อเครื่องบินมิกยี่สิบเก้า สองลำโดรนรุ่น ซี เอช สาม เอ อีกหนึ่งลำบินลาดตระเวนเหนือพื้นที่ฐานยามูของกะเหรี่ยงขยา ไปจนถึงฐานธนา ฐานธนาควายของฝ่ายขยา คาดว่าเป็นการบินเพื่อตรวจสอบที่ตั้งของทหารกองกำลังกะเหรี่ยงขยาก่อนจะจะมีการเปิดฉากการโจมตีรอบใหม่ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศที่เป็นข่าวอยู่ในท้องที่ และก็ชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่มินอ่องหลายกับฮุนเซนเขียนในแถลงการร่วมว่า ceasefire คือหยุดยิง ห้า เดือนจะจบในปลายกุมภานี้ มินอ่องหลายก็บอกกับฮุนเซนว่าแต่เราจะขยายการหยุดยิงไปจนถึงสิ้นปี จะเชิญตัวแทนพิเศษอาเซียนของกิจการเมียนมาเข้ามาร่วมเพื่อเราจะได้ตั้งวงพูดคุยกับกลุ่มที่ติดอาวุธที่เป็นชาติพันธุ์เพื่อสงบศึก ceasefire ที่บอกว่าทุกวันนี้ยังมีผลอยู่เนี่ยแต่สงบศึกหรือว่าหยุดยิงอย่างไรครับที่มันยังเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดรุนแรงทั้งทางอากาศทั้งทางภาคพื้นดิน นี่คือสภาพที่เราเห็นว่าผู้นำพม่าพูดอย่างการกระทำของกองทัพพม่าเป็นอีกอย่างหนึ่งโดยสิ้นเชิง ดังนั้นจะให้ใครเชื่อว่าทั้งหมดนี้การพบปะระหว่างมินอ่องหลายกับฮุนเซนนั้นจะมีผลทางปฏิบัติมีเจตนาที่จริงใจที่ต้องการเห็นความสงบอย่างแท้จริงไม่ใช่เลยครับตราบเท่าที่ฮุนเซนและมินอ่องหลายยังไม่สามารถบอกกับชาวโลกโดยเฉพาะอาเซียนว่าแล้วจะทำอย่างไรในทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมแถลงการการพบปะระหว่างฮุนเซนกับมินอ่องหลายจึงเป็นเพียงกระดาษจึงเป็นเพียงคำมั่นสัญญาสวยๆที่ไม่มีใครเชื่อปฏิกิริยาจากกลุ่มรัฐบาล เอ็น ยู จี National Unity Government รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติที่เป็นฝ่ายต่อต้านกับฝ่าย พี ดี เอฟ People's Defense Force ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกองกำลังร่วมไม่มีความเชื่อแม้แต่น้อยว่านี่จะนำไปสู่สันติภาพหยุดยิงและการเจรจาโดยมีตัวแทนของรัฐบาลกัมพูชาทำหน้าที่ในนามของอาเซียนแม้แต่น้อยเลยครับต้องดูจากนี้ไปว่าละครตบตาเรื่องนี้จะนำไปสู่อะไร